สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มื้อนี้มาพี่น้องมา มื้อนี้ต้มปากหนามวัวนะครับ ต้มปากหนามวัว ซอยตอนสิหึกๆ แหน่จักหน่อย ตอนหึกๆ ก็คือตอนใหญ่ๆ นะครับ ใส่กับแจ่วขมน้องสาวเฮ็ดให้ แล้วก็ตำบักถั่วแกล้มกับผักจากสวนยาย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ลมพัดว้อยๆ หลังจากมื้อวานครับ ลองเบิ่งหมูกรอบ บ่กรอบปานใด แต่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง ลมเย็นๆ ครับยามมื้อแลง มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ เด้อนี่ น้องสาวนึ่งให้ ข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย ขาวสูอยู่ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง มันควันบ่ มันควันบ่ โอ้ ควันอยู่ ลมพัดแฮง เอามา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ โอ้ ข้าวใหม่หอมดีขนาด พุ้นนะ มา ต้มปากหนามงัวสิไปเปื่อยนี่ โอ้ย ข้าวเป็นเม็ดงามขนาด ลงแจ่วก่อนพี่น้อง โอ้โห ขมมันๆ ดีขนาด น้องสาวจัดให้ครับแม่ ฝูงบินต่ำ อันนี้พอดี ลมก็ลมเย็นดีดีพี่น้องเอ้ย ผักกาดอีหยังนี่ นัวดีขนาด เอาไปต้ม เอาไปย่างก็แซ่บครับ ปากหนามงัว บางท่านเพิ่นอาจจะบ่เคยกิน มันสิ เขาเอิ้นหยัง บ่แม่นว่าขายอยู่นำอันร้านเนื้อเด้อพี่น้อง ขายอยู่นำร้านอาหารแบบพวกแช่แข็งจั่งซี้นะครับ ปุดๆ ดีขนาด ลมมันแฮง ต้มเปื่อยดีครับ โอ้ ใส่เลย สลัดกรอบยายเลยพี่น้อง สลัดยาย ว่านของน้องสาว มื้อนี้ของยาย โอ้ หอมๆ อังไว้จักหน่อยพี่น้อง ค้างไว้จักหน่อย อุ้ย หอมๆ ลมพัดมันเย็น บ่แม่นไหม ลมพัดมันแข็ง เอ้า เม็ดหญ้า โอ้ บ่ได้เก็บเม็ดหญ้าออก ทางบ้านพี่น้องก็คือสิมีเม็ดหญ้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอารถเกี่ยว น้องสาวก็เฮ็ดต่อนขนาด ตังกินข้าวแลง ย่านบ่เบิดแล้วบ่าวท้าวมัน <laughs> หลาย หลายเติบ เบิ่ง หัวผักบัวยุบก่อนนะ เบิ่ง หัวผักบัว หัวผักบัวยายกำลังงาม พับใส่ก่อน โอ้ย กรุบกรุบ ให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นปากหม่องไอ้หนามๆ มันครับ เอามาทำความสะอาด มาต้ม กินแกล้ม ไปอ่อมผักขี้เหล็กก็ได้ครับ อู้ ฮ้อนอยู่ดม ของฮ้อนๆ ก็คักอยู่หั่นแหละ แต่ว่ามันฮ้อนโพด <laughs> ฮ้อนโพดก็บ่ไหว กูดแหน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอามาไว้ทางนี้ พ้อตำบักหุ่งลืมแจ่วเลย นัวขนาด ยังบ่ทันบกอยู่เลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เอาฮอดทิชชู่มา บางหม่องบางส่วนนี่สิเป็นแบบเหนียวๆ คือหนังหมูหั่น โอ้ย ผักกรอบ ผักกรอบก็ยังอยู่ตัวนั้น เบิ่งก่อนนะ เอาทีละหน่อยครับ โอ้ เม็ดหญ้าก็ได้ เข้มข้นขนาด ก้างบักขาม น้องสาวต้มใส่บักขามพอดี ส้มๆ ส่ำหนึ่ง ส้มส่ำหนึ่งพอดีแซ่บ แซ่บจนหยุดบ่ได้ <laughs> ว้า ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง มันสิกรึบๆ ดีแท้เลย ยุบตำบักหุ่ง แม่นแท้เอาไป เพิ่นว่าไปอ่อม อ่อมใส่หนังกะแซ่บครับพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นๆ ยามมื้อแลง ลมดีครับ นี่ล่ะพอดีครับ แดดร่ม แดดกำลังพอดีเอียงๆ เสียง ต้องหลับตาฟัง ยังอ้วกเลย <laughs> อ้วกขึ้นในคอเลยพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ที่มันหยาบนิดนึง ถ้วยบางไง แต่ว่ากินบ่เบิดดอกพี่น้อง เพราะว่า โอ้ เต็มล้นเลย <laughs> เจอดอกนี่ ที่เหนียว เอาอีกก่อนจักบาท เดี๋ยวมากินข้าวแลงกับสาวสีอีกพี่น้อง <laughs> กินข้าวแลงอีกครับ ปิดติ๊บข้าวก่อน เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่เบิด กินหลายอย่างนะครับ เอา ต้มไอ้ปากหนามงัวนะครับ บ่แม่นปากหนังนะครับ ปากหนามงัวนะครับ ต้มปากหนามงัว ใส่กับบักขามนะครับ ให้มันส้ม ให้มันเปรี้ยว ใส่ตะไคร้ ใส่ใบบักกูด ใส่หอม ต้นหอมนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลากับเกลือ แล้วก็ชูรสนะครับ แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะครับ คันบ่นัวก็เพิ่มชูรส คันบ่เค็มก็เพิ่มน้ำปลาหรือว่าเกลือนะครับ เอา แจ่วนี่ก็เป็นแจ่วขมจักหน่อยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มีตำบักถั่วมาแกล้มนำ โอ้ ขอโทษครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยจัดแต่ตำบักถั่วนะครับ บรรยากาศลมเย็นๆ ยามมื้อแลง มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ผู้ที่อยู่ไกลบ้านนะครับ ในช่วงปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ หลายท่านเพิ่นก็ว่าย้านบ่ได้กลับบ้านนะครับ หลายท่านเพิ่นก็ว่าคือสิบ่ได้กลับเลยล่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นอยู่คุมื้อนี้มันก็หลายอย่างเนาะครับเนาะ คันมาก็คือกักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลเจ้าของนะครับ ดูแลเจ้าของนะครับ เป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวท้าวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแยงเจ้าของนะครับ แล้วก็คนรอบข้าง ไปหั้นมานี่ก็คือเก่านะครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกคลิปนั่นแหละครับ ยามที่มันมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมา ก็คือสวมหน้ากาก สวมแมสนะครับ สวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยนะครับ ป้องกันเจ้าของนำ แล้วก็ป้องกันคนอื่นนำนะครับ แล้วก็มื้อวานนะครับ บ่าวท้าวได้แจ้งข่าวพี่น้องนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับ แจ้งข่าวมานะครับ มีคนปลอมเอารูปโปรไฟล์บ่าวท้าวน่ะไปนะครับ บ่าวท้าวก็ได้เว้าให้พี่น้องฟังนะครับ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ จากพี่จากน้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่มีให้กับบ่าวท้าวนะครับ ซึ่งบางเทื่อเพิ่นเอาไปเฮ็ดบ่ดี มันก็บ่น่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็แจ้งข่าวพี่น้องไว้ว่ามันบ่แม่นบ่าวท้าวเด้อครับเด้อ ที่ไปหาด่าคน หาเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้นะครับ นะ ก็เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ